ไผว่าเมืองอีสานแล้ง อยากจูงแขนพาไปเบิง น้ำของไหลจน มันสิแล้ง บ่จังใด ซั่นดอกว่า
สวัสดีครับพี่น้องครับ ครับพี่น้องป้องปายสุขุสุคนครับมื้อนี้ตุลมคนโกโสริโยบันทากูแต่ทางสฝากเงินสิใสบ่มีครับบ่มีเงินมีคำครับอึดครับมื้อนี้เอ็ดคลิปมื้อนี้นะครับก็มีเสียงสอดแทรกเข้ามาครับก็คือเสียงพี่เสียงน้องนะครับช่วงนี้อยู่ในช่วงเทศกาลหาเสียงนะครับเพื่อเลือกตั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเท่าก็เสียก็สอดแทรกเข้ามากับว่าเป็นยังครับนะครับอันนี้ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่กับน้องทั้งสอง เบอร์3เบอร์นะครับสุขุสุคนนะครับกับพี่แต่น้องแต่นุ่งก็เป็นคนดีทุกคนอาสาเข้ามารับใช้บ้านเมืองอาสาเข้ามาเป็นตัวแทนรับความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนแล้วก็เอาไปแก้ไขปัญหานะครับเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระแบ่งเบาความเดือดร้อนของพี่ของน้องครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับตุล่มได้หนูมากครับกะซีมกครับ นะก็ถ้าย่างถ้าอะไรกัดโอ้ นะครับช่วงนี้นะครับดูอาการดูแลร่างกายก็คือไม่อยากกินย่างกินปิ้งเท่าไหร่นะครับแม้แต่ปลาร้าก็ไม่กินผงชูรสก็ไม่กิน น้ำปลานิดหน่อย <laughs> มกครับพี่น้องอาศัยความหอมของผักของงานนะครับเห็นไหมครับมื้อนี้ก็ไปประจำการแล้วครับเปิดเรียนแล้วครับเตรียมความพร้อมก่อนเปิดภาคเรียนที่2นะครับ ไปเบิ่งบรรยากาศของต้นนะครับนี่ครับ สิมาเอ็ดกับข้าวกับเฮาได้หนูมากครับพี่น้องครับได้หนูตัวใหญ่นะครับ ในขณะนี้ครับพี่น้องครับเฮากับสิมกครับพี่น้องครับ มกกะพกผักพกหญ้าเฮาก็หาเอาเก็บ หาซอกเอาในสวนนี่แหละครับ เพราะนั้นนะครับมื้อนี้นะครับ มากินนะครับหมกหนูนำกันครับโอ้สุดยอดเลยครับนะครับก็ซับไปส่วนหนึ่งแล้วครับพี่น้อง ซับไปส่วนหนึ่งนะครับ เอาละครับมาทำงานต่อเลยครับ เฮาก็ฟักให้ละเอียดนะครับตัวเนื้อมัน ก็คือหลักการของเฮาเฮ็ดมื้อนี้นะครับก็คือเฮา สับให้มันละเอียดส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งเฮาสิบ่สับครับ เพื่ออยากกินเป็นตอนครับพี่น้องครับ ตัวใหญ่ครับพี่น้องได้ตัวใหญ่ นะครับ <laughs> อยู่ริมโขงก็ บ่อึดกิน ขอแต่ให้หาให้ซอกครับพี่น้องครับ อยากเรามาพี่น้องย่า ผู้เฒ่าแขวบ่ดีครับต้องซับให้ละเอียด <laughs> กะว่าลึดเอาเลย <laughs> ใส่เครื่องเทศครับพี่น้องครับ แม่นกระเทียม <laughs> ผู้ใดบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้ครับกระเทียมครับ ดมหอมจิ๊ดจอด หัวหอมครับ อุ้ย โขลกให้ละเอียดครับตัวลมครับ ครับวันนี้มีโอ้ยฝนก็ตกห้ำเข่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ พี่น้องทั้งฝากของเป็นจังได๋เนาะเกี่ยวเข่าเนาะ ทั้งไทยนี่บ่มีปัญหากับทั้งไทยครับ เกี่ยวมื้อนี้แล้วมื้อนี้ครับทั้งไทยครับทั้งฝากของเนี่ย <laughs> เกี่ยวตากไว้แบบโบราณ <laughs> แบบโบราณเนี่ย <laughs> โอ้กับพอแห้งครับ แต่ทางไทยนี่ ส่วนมากนะครับเดี๋ยวนี้นี่ทางไทยเนี่ย จะ ใช้รถนะครับใช้รถเกี่ยวนะครับ บ่ค่อยมีปัญหาแล้ว เกี่ยวมื้อนี้ก็แล้วมื้อนี้ครับเรียบร้อยครับสวัสดีครับ บางคนน่ะสิบ่ซอยนะครับตะไคร้นี่ก็ทุบใส่แล้วก็ได้เลยนะครับ ดูลมโขกก่อนครับ พริกครับพี่น้องครับพริกนะ พริกนี่เฮาสิบ่โขกครับพี่น้องเฮาสิบ่โขก พริกสดใส่เลย สาเหตุที่บ่โขกก็คือ บัดเทื่อมีลูกมีหลานครับ มีลูกมีหลาน มีลูกมีหลานมากินนำครับบ่มักเผ็ดกะ อะไรแต่สำหรับ ตู้ลมนี่ครับจี๊ดจ๊าด โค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 ครับพี่น้องโคครับ โอ้ได้ หลายอยู่ครับเนี่ย ได้ สองสามหมกครับพี่น้องครับ หมกใหญ่ นี่ครับพี่น้องครับ วันนี้ โอ้โห เตาแก๊สเท่ากับทำงานแล้วครับพี่น้องครับ โอ้มาเลยนะครับฝาปิดไว้ครับพี่น้องครับฝาปิดไว้ เริ่ม ไปให้อาหารหอยก่อนค่อยมาครับพี่น้องครับ สุดยอดครับวันนี้ครับ
ครับพี่น้องครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับตู้ลมพาเลาะในการเอ็กคลิปแบบบ้านๆปันพี่ปันน้องเบิ่งครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็จากลาพี่จากลาน้องกันไปชั้นนี้ครับ อยู่ดีกินหวานบ่ชาบ่นานขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสุขสุขคนครับสวัสดีครับ